Black crown มงกุฎดำราชาแห่งความโลภ วันที่ 2 มกราคม ค.ศ. 2020 อินสตาแกรมของ Leovincible ได้เผยแพร่ภาพของ Black crown ปีศาจมงกุฎดำราชาแห่งความโลภ มันมาพร้อมรอยยิ้มอันแสนชั่วร้าย ส่วนหัวของมันมีลักษณะเหมือนเขาที่แยกออกเป็นสามแฉก ดูคล้ายกับว่ามันสวมมงกุฎอยู่ ร่างกายของมันผอมแห้ง ไร้ซึ่งกล้ามเนื้อ มองเห็นเพียงหนังหุ้มกระดูก นิ้วมือทั้ง5นิ้วของมัน ยาวเรียวแหลม ราวกับว่าจะใช้ฉีกร่างมนุษย์ออกเป็นเสี่ยงๆได้ในพริบตา ผิวของมันสีดำสนิท ตรงข้ามกับฟันสีขาวแหลมคมที่เรียงรายอยู่เต็มปาก Leovincible ได้อธิบายลักษณะของมันไว้ว่า มันมีแต่ความอยาก มันปรารถนาทั้งหมด ความโลภคือชีวิตของมัน มันชอบสวมทองที่เปล่งประกายเหนือสิ่งอื่นใด มันกินทุกอย่างจนหมด และไม่เหลืออะไรไว้ให้ใคร ความเห็นแก่ตัวเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในชีวิตของมัน มันคือแบล็คคราว ในเวลาต่อมา วันที่ 2 พฤษภาคม ค.ศ. 2020 Leovincible ได้โพสต์ภาพวาดแสดงรายละเอียด รูปร่างลักษณะของแบล็คคราวแบบเต็มตัว แสดงให้เห็นถึงสัดส่วนของมัน มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ สูงประมาณ 7 ฟุต ซึ่งถือว่าสูงมากกว่ามนุษย์โดยเฉลี่ยปกติทั่วไป มันมีผิวสีดำสนิท ไม่มีดวงตา มีปากขนาดใหญ่ที่ยิ้มกว้าง เต็มไปด้วยฟันที่แหลมยาวน่ากลัว ร่างกายของมันเพรียวบาง อ่อนแอนราวกับผู้หญิง ช่วงท่อนแขนยาวกว่ามนุษย์ปกติ ปลายนิ้วอยู่ระดับหัวเข่า หัวของมันมีลักษณะพิเศษ ส่วนกะโหลกหรือเขาของมัน แหลมยาวมี3แง่ง เมื่อมองด้านหน้า เหมือนราชาผู้มีมงกุฎประดับอยู่ มันมักจะแต่งกายด้วยผ้าสีทองเหลืองอลาม ซึ่งเป็นสีโปรดของมัน ชายผ้ายาวรุ่มร่าม ลากไปกับพื้น ดูหรูหราฟู่ฟ้าสะดุดตา ที่คอ ข้อมือและนิ้วของมัน ประดับด้วยอัญมณีสีทองสดใสเปล่งปลั่ง และเมื่อย้อนกลับไปดูอินสตาแกรมของ Leovincible ก่อนหน้านี้ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน ค.ศ. 2018 เขาได้โพสต์ภาพวาดของแบล็คคราวมาแล้วครั้งหนึ่ง เป็นภาพครึ่งตัวที่แสดงท่าทางของมันที่ยืนกรีดกราย อยู่ภายในห้องที่ประดับประดาด้วยผ้าม่านสีแดงสด มีผู้ให้ข้อมูลว่าแบล็คคราวเป็นศูนย์รวมของความละโมบ ไม่ใช่เพียงเพื่อเงินหรืออำนาจเท่านั้น แต่มันต้องการที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่สนใจสิ่งอื่นใดนอกจากตัวมันเอง ว่ากันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่คู่โลกมาตั้งแต่ยุคโบราณ มันมีความสามารถในการพูดคุยภาษามนุษย์ได้ทุกภาษา มันมีความทะเยอทะยานในการเสาะแสวงหาเพื่อให้ได้มาซึ่งอัญมณีอันมีค่า สิ่งใดก็ตามที่มันปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่หรูหราหรืออาหารเลิศรส เมื่อมันต้องการแล้ว มันต้องได้ทุกอย่างมา ไม่ว่าจะใช้วิธีการที่ชั่วช้าเลวทรามเพียงใดก็ตาม ในวันเดียวกันนั้น เขาก็ได้โพสต์ภาพอีกภาพหนึ่ง ที่แสดงให้เห็นว่าแบล็คคราวกำลังข่มขู่เข้าไปทำร้ายคนคนหนึ่ง ซึ่งกำลังหวาดกลัวและยอมจำนน ยอมใจยินยอมมอบเหรียญทองให้แก่มัน ชายผ้าสีทองของมันแปดเปื้อนไปด้วยเลือด มันคงเพิ่งจะมอบความตายให้แก่ผู้คนที่ขัดขืนคำสั่งมัน มาก่อนหน้านั้นหลายรายแล้ว ร่างกายของแบล็คคราวนั้นมีความทนทาน รวมถึงมีพละกำลังที่มหาศาล ทำให้มันอยู่ยงคงกระพัน ร่างกายของมันเต็มไปด้วยพิษร้าย เมื่อใดก็ตามที่มันต้องการสังหารคน มันจะทำทันทีโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย ผู้ที่ถูกมันทำร้ายจะต้องทนทรมานด้วยพิษจากกรงเล็บของมัน เหยื่อของมันส่วนใหญ่คือผู้ที่ปฏิเสธความปรารถนาของมัน เมื่อมันอยากได้อะไร มันจะข่มขู่แย่งชิงขูดรีดโดยไม่ไว้หน้า เมื่อมีใครไม่ยินยอมส่งมอบอัญมณีทองคำหรือของมีค่าให้แก่มัน มันก็จะสังหารคนคนนั้นอย่างเลือดเย็น โดยจะทรมานเหยื่อด้วยวิธีการต่างๆ โดยเฉพาะการใช้พิษทำให้เหยื่อทนไม่ไหว จนต้องบอกที่ซ่อนของมีค่าให้แก่มัน ใครที่ยินยอมมอบของที่มันปรารถนา มันก็จะไว้ชีวิตคนคนนั้นโดยไม่ทำร้าย แต่ไม่ใช่เพราะมันสงสารเห็นใจหรือเมตตา แต่มันไว้ชีวิตเพื่อให้คนคนนั้นไปหาทรัพย์สินมีค่าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก และเมื่อได้มาก็นำมาสังเวยให้แก่มันแค่นั้นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของแบล็คคราว มงกุฎดำราชาแห่งความโลภ เพื่อนๆอยากให้ช่องของเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย